อยู่วางนี่เลยบ่
วางพูนพุ่นวางจก
โอ้วางพุ่นบ่ครับ
วางทางพุ่นละ
โอ้
จังมันมุนปุ้ยอย่างนี้นี่
หน้าคุณพ่อบ่ครับวางมนๆนี่คือจังได
มันคู่หวย
คู่หวย
คู่หวยก็เที่ยวไปน่านเลยนี่
ครับ พี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้อครับเด้อกินแล้วปึ้งปังปึ้งปังมีเหือมีแห้งพี่น้องครับแอดเฮฮาพารวยกินเป็นประจำนะครับหลายกระปุกแล้วนะครับอู้กินแล้วมีเหือมีแห้งพี่น้องเอ้ยจะมันดีคักดีแน่นะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้อครับเด้อนี่ครับผู้หวยเที่ยวไปหน้า
เที่ยวไปนา
บาดนี้เฮ็ดจังไดค่อยได้มาขุดจังซี่จังไดคือเหลียวเห็นไม้ตะเคียนพ่อ
คนเราขึ้นไปทอนหนึ่งแล้ว
ครับ
ทอนอยู่วัดนั่นเฮายาวหมดละ
ครับ
สวัสดีครับ บาดนี้มันก็เรียกเขาฝันว่าคือว่าไปน้ำเนี่ยอยู่ในน้ำนี่หลายปีแล้วหนาจะขึ้นมาท่าน
ครับ
เรียกว่ามาเท้าหาบาดนี่
ครับ
เท้าหาเท้าเทแรกก็บ่ได้
ครับ
เรียกมาคันนี้กับคันนี้
อืม
เรียกจกขาบาดนี่ผมก็เลยเห็นเขาเจ้ามาตัดที่แรกกันนะ
ครับ
ตัดเราขึ้นมาได้
ครับ
เอาแม่โคมาจกเอาแม่โคนี่สิหัวสักก็เลยขึ้นมาได้
ครับ
บาดนี้ต่อมาเพิ่นก็ได้ทำพิธีมาเชิญขึ้นมาฟ้อนมาลั่นบวงสรวงหมดละ
โอ้ยคนหลายว่าพ่อเมื่อวานนี่
เมื่อวานก็หลาย
อุ้ยเสียดายเนาะพวกลูกหลานบ่ฮู้จักแม่ฮู้จักอยู่บ่ได้มาแม่พ่อ
<laughs> หลายกันเมื่อวานนี่ก็ได้
ครับเอาพ่อผมถามไหมนะครับ อันที่เขาฝันคุณพ่อบ่ครับ
บ่เขาฝันคนอำเภอ
โอ้คนในอำเภอบ้านดุงแม่นบ่ครับ
ครับในอำเภอมันดุง
คุณพ่อฮู้จักชื่อแล้วบ่ครับ
บ่บ่รู้จัก
บ่ฮู้จัก
บ่รู้จัก
โอ้เพิ่นฝันแม่นบ่ครับ
ฝันว่าอยู่น้ำตะลนปีแล้วหลายปีแล้วคือบ่ขึ้นไปน้ำแหน่
ครับ
ก็เจ้าว่า เอาแต่แม่ไปคือบ่ลูกไปน้ำมาสั่น
ครับ
ก็เจ้าฝันนั่นน่ะ
อืม
ก็เลยมาผมก็เลยเห็นเขาเจ้ามาขุดอยู่นี่
ครับ
ก็เลยว่ามันยังอยู่
ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้พ่อ
เอาขึ้นไปแล้ววันนี่
เอาหมดเลยบ่พ่อเมื่อวานนี่
ครับขึ้นไปหมดเลย
โอ้
พ่อหน้าพ่ออยู่แถวนี้บ่จ้ะ
นี่ทางหน้าผมนี่
โอ้จ้ะ
แล้วผมเที่ยวมาหมู่เช้านี่ก็มาเพราะว่าตั้งแต่เจ้าเฮ็ดบ่เฮ็ดไหมบ่เฮ็ดให้ดี
โอ้ย่านมันเพิ่นปั้นคู่
<laughs> ยันเพราะว่าแจ้งให้
หวยนี่คือหวยหยังหวยบ้านบ่พ่อคือหวยหน้าพ่อพ่อหวงห้ามได้บ่
ฮอดบนท้องไงพุ่นล่ะ
โอ้
จากท้องไงไปหาบางท้องบ่ได้หวยนี่
บ่ให้ตึกอยู่ตึกกินมันบ่ให้ลงเป็น
ให้กินคือเขา
บ่
หาอยู่ให้กินของพระราชดำริของพระราชินี
ครับ
หวยนี่
อ๋อเป็นหวย
เป็นโครงการ
ของการพระราชินี
จ้ะ
คือต้นตะเคียนอันแรกนั่นเพิ่นมาขุดลอกห้วยเนี่ยค่อยเห็นบ่พ่อคือจังไดคือเข้าฝันก่อนค่อยมาขุด
ลอกนี่บ่เห็นตอนคุณลอกผมก็อยู่นี่ประจำกับรถนั่นน่ะ
ครับ
บ่ต่อมานี่เขาจะมาตึกแหเลยเห็น
อืม
เลยมาขุดบัดขุดก็เลยตัดบ่ได้
ครับ
ตัดบ่ได้เพิ่นก็เลยเข้ามาเข้าฝันนั่นหลวงพ่ออยู่วัดนี่แหละ
ครับ
เจ้าวาดวัดเก่าบ่จ้ะ
วัดเก่านี่
ผู้เก่า
เพิ่นเลยขึ้นเพิ่นเลยมาเอาขึ้นมาเชิญขึ้นไป
ครับ
ขึ้นไปแล้วว่านี่วาง3-4มื้อนี่ก็เจ้าเลยมาฝันวัด คือบ่ขึ้นเบิด จังซี่ละ
อื
ค่ะ
ม
เอาขึ้นไปแน่หนาวว่าท่าน
ครับ
โอ
อืม้
ย
คุณว่าน่ะ
ผู้เอาขึ้นมาว่านี่แม่นลูกให้แม่นแม่ก็พ่อ
ตอนกก
ฟันกบฟันกบ
อันนี้ มือว่านนี่คือท่อนปลาย
เพราะว่า ก้อนๆนี่ประมาณ7 ปีเลย
ครับ
เอาขึ้นไปก้อนนั่นน่ะ
แม่นท่อนโกงคือท่อนปลายพ่อที่เอาขึ้นไป7
ทอดไป
ปีท่อนปลายอันบ่ครับ
ทอดไป
คือมือว่านนี่ท่อนโกก
เอาขึ้นวันทอนกกประมาณ2 เมตรนี่แหละ
ท่อนโกกนี่แสดงว่าเป็นแม่มันบ่พ่อ
เป็นแม่
เป็นแม่ว่าท่านเพิ่นว่า
โอ
อื้ ม
ครับ
ท่อนปลายเป็นลูก
ไปลูกว่าท่าน
ครับ
ที่คืนมาเป็น7 ปีแล้วเป็นลูก
แต่ว่าผมก็งงก็ได้เอา
ครับ
มาได้จังไดผมก็จะจำได้ว่ามันต้องอยู่นี้
ครับ
ผมว่า เพราะงั้นจะมาตัดอยู่
ครับ
เราจะผมมาตัดเราตัดขึ้นเอาขึ้นมาได้ ก็ผมอยู่ห้องนี่ผมมั่นใจ
ครับ
พ่อนี่แม่นพ่อพ่อจ้าที่ผู้นอนเฝ้าเครื่องเพิ่นมาเข้าฝันน่ะ
บ่พูดตบปากกัน
นั่น
ผู้ใหญ่บ้านเก่าบ้านผักหวาน
บ่
โอ้ถือกตบปากกัน
เป็น
ถึงตบปากก็นี่เลยนี่
แล้วพ่อ
ใส่เพิ่นนอนอยู่หม่องใดพ่อ
เด้
นี่นี่
นี่นอนอยู่บ่หัวอ๋อ
ให้เลขความมาท่าน
อืม
อ๋อ
ให้เลข3 ตัวมาท่านมันก็จะบ่ตัว
ให้ตัวใดล่ะพ่อ
215ว่าซั่นบ่เนาะ
215
ครับ
215
215
มันก็จะบ่ตัวได้นี่
เขียนเด้อพี่น้อง
เพิ่นมาจังใดก็พ่อเพิ่นมาจังใดเพิ่นฝันเพิ่นได้ฝันว่าจังใดเพิ่นเว้าสู่พ่อฟัง
โอ้เพิ่นมานอนอยู่นี่
ค่ะ
นอนอยู่ผู้เดียว นอนอยู่ว่างหันนั่นน่ะ ปัดหมู่นอนอยู่ทั้งพี่หมู่หั่นน่ะ
โอ้
เราไปนอนอยู่ไก่ก็มู
นอนห่างหมู่
มันไกลหมู่ว่าท่าน
นอนห่างหมู่
ต้องหันหมู่
โอ
เลยมาตบปากสามเที่ยวว่าท่าน
้
ครับ
ที่ลูกกลางจางมาหมู่ว่าท่าน
ครับ
วันคนหลายได้เต็มนะหมู่เนี่ย
โอ้
นะหมู่นี่
เสียดายมากนะพ่อเนาะ
โอ้ยขันมาบ้านก็พอดีแล้วเนาะ
ค่ะ
หมอบ่เป็นหยังมาเมื่อนี้ก็ได้คือเก่า
มามื้อนี้ก็ได้น้ำคุณพ่อแห้งแขนแห้งได้แขนครับพ่อบ้าน
เนี่ย
ตัวใดก็พ่อตัวใดก็ที่เพิ่น มาตบหน้าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกเลข
215ว่าท่าน
215
215
ตบปาก
ตบปาก
ค่ะ
ตบปากเลย
ตบปาก
บ่เว้าหยังบ่พ่อตบเลยบ่
ตบเลยว่าท่าน
โอ้ยคือเด็ดแต่ว่า
ก็จะว่าลุกลุกลุกตัว
ครับ
แต่
มันนอนไก่หมู่แต่ติ
นอนกันหมดแต่ก็มีแต่ไหน
โอ้
มีแต่ไหน
เรามีเส้นอยู่
มีแต่ไหนเพราะว่าเขาเจ้าตะกี้ต้นวงกันอยู่นี่
ครับ
เขาเจ้ามาตัดเลื่อยกับเบ็ดนอนเพื่อขึ้นคือกัน
ครับ
อยู่นี่
มันก็มีภูมิรักสมรักษาอยู่
มีพวกมีเจ้ามีจอมอยู่เจ้าแม่นแม่นนี่ดีนี่
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดมากมาเจอคือกัน
อืม ตบปากพัวให้เลขเลยบ่พ่อบ้านี้
ตบปากปัดลูกลูกสิว่าสันตัวเนาะ
ครับ ลูกๆให้ตัวเลขเลยก็แม่นบ่พ่อ
อาจจะแม่นอยู่เขาเจ้า ว่าหนูแม่นแล้วเขาเจ้าเป็นนอนอยู่ผู้เดียวมันตบปากก็สันเขาว่า
ให้เลขสองตัวใดก็พ่อ
215
2115
215
215
บัดนี้ตัวคุณพ่อบ่ฝันบ่จ้ะ
บ่ผมฝันจักเสีย
นอนอยู่กับนี่น่ะหน้าอยู่กับนี่
หน้าอยู่นี่ก็บ่ฝัน
นี่ที่ผมนอนประจำเป็นมาหลายปีแล้วแต่ผมก็ขึ้นไปบางลูกไงนี่
โอ้เพิ่นก็บ่ไปส่วนไปตองอิหยังเลย
อืม
แต่ว่าเห็นอยู่เป็นผู้สาวเล็กน้อยเล็กน้อยโรงเรียนสองคนนี่แล่นขึ้นดีละ
อื
เนี่ย
ม
เที่ยวคุณไปวัดนี่
นี่ละ10 20 30 ปีแล้วละเดี๋ยวนี้จะเป็นไงเป็นสาวเป็นบ่าวละ
โอ้ลูกสาวเพิ่น
ครับ
อืม
เนาะ
นี่ละ มันก็ว่าให้อย่าขึ้นอย่าขึ้นรถตะลนนั่นละ อย่าขึ้นจากห้วยเนี่ย
มีคนฝันเกี่ยวมันบ่ครับ
ครับ
คนฟันเจียวมันตะลนมาประจำ มาตลอด
เฮ้ย พ่อผมหลด ผมค่าใจปัญหาผมค่าใจอยู่ต้นตะเคียนเนี่ยเป็นหยังคือสอบสิอยู่ในน้ำพ่อ
กี่มันจะปลาตะเคียนเบิดเนี่ย
โอ
เนี่ยแถว้นี่แม่นเบิดนี่
ครับ
ปลาตะเคียน
อืม
ว่านี่พวกกันรถบ้าตัดบ้าลากควันนี่สงสัย เกี่ยวขึ้นบ่ได้
ครับ
เลยค่ายนี่ เพราะว่าทอนมันย่างนี่ประมาณ2
อืม
เมตร ผมคิดว่านี่ ไฟใหม่มาฮอดนี่เดียวฮอดน้ำเนี่ยมันจะดับ
ครับ
เลยยังอยู่ในห้วย
ครับ
คนนี้คนทางนี้ผ่านเมืองนะ
อ๋อ
คือได้ยัง
ส่วนที่เหลือสิเหลือจะอยู่ในห้วยแต่อยู่บนบกนี่ถือเอาไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเบิดแล้วพว
ไฟไหม้
โอ
กรถลากไป้เบิดแล้ว
ค่ะ
นี่คือปัญหาค่าใจผมอยู่ตลอดมีแต่ตะเคียนตะเคียนจมน้ำจมน้ำนี่แม่พ่อ
แมนลักษณะนี้
แม่นครับ
ลักษณะนี้
ตะเคียนจมโคกไม่มีเลยมีแต่จมน้ำจมน้ำเลย
บ่มี อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ
ค่ะ
เพราะตะเคียนในส่วนมากสิเกิดอยู่แถวแถวมีน้ำ
ครับครับนี่แม่นเบิดนี่
มีความร่มรื่น
ต้นตะเคียนนี่
พ่อ คันว่าปลาตะเคียนหลาย อยู่ทั้งโคกเดี๋ยวนี้ยังบ่จ้ะ
หายากอยู่
ยังจากต้น
หายาก
อืม
หายาก
อยู่ในวัดนี่ก็บ่มีบ่
ว่าต้นบางใหญ่นี่เด้
โอ้
เห็นบ่ต้นมันตายคนเอาขึ้นไปนั่นนะ
มีเท่านี้
อืม
เห็นจังนี้ละ
เป็นจากนี้
ต้นเป็นบ่มี
ต้นเป็นไหมจ้ะ
ต้นเป็นบ่มี
ต้นเป็นบ่มี
อืม
บ่มี เป็นบ่มี
ต้นเป็นเพราะเพิ่นตัดหมดแล้ว
ตัดหมดแล้ว
อืม
มันเอาขึ้นจังนี้ละ เดี๋ยวผมก็สงสัยอยู่วัด พระเจ้าขึ้นไปแล้วมันยังอยู่อีก
โอ้
บ่คิดว่าสิมีอันบ่ครับที่แรก
มันว่าสิมี
แต่เพิ่นมาหาเพิ่นมีอีหลีติพ่อ
ฝังอยู่มุมนั่นมันบ่พ่อ
นี่ ครับอยู่เลิกเด้ อยู่เลิกเด้
โอ้นั่นบ่ห้อย
อยู่มุมนั่นพี่น้องนั่น
ครับนำห้อยจกเขาไกลไปละ
ตัวโจกเข้าไปอยู่แต่ฟัง
ว่า อ๋อ
อ๋อ
บอก
โอเคพี่น้องครับ
ที่แรกพระอาจารย์เราว่ากับเพิ่นก็พอใจแล้วล่ะว่าสิเข้าหาแล้วล่ะว่าซั่นก็เลยมีพ่อนี่บอกเป็นผู้มา
เด้อพี่น้องเนี่ยฝังอยู่มุมนั่นนะครับฝังอยู่มุมนั่นนะครับ
ตอนนี้ ผมน้ำเอว บอกเขาจะรับไปอยู่คนอยู่เพื่อ คนวัดคนจ้างเขามาตัดผู้นั้นน่ะ
โอ้เพิ่นเอาขึ้นพี่น้องครับหมองบวกหมองว่างเพิ่นอยู่นี่ตัว
ผมก็ตีมันก็มีแน่เรามาแล้วก็ว่าที่นี่ละ
ฟาดมันบ่มันเอาขึ้นง่ายๆตัวนี้เนาะ
พุ่นแล้ว
ว่าจะห่างจากไม่ขั้วทำนี่ละ
จนมุนอุ้ยปุ้ยยังวะ
ต้องจกเขาไปอีก
เบิ่งเด้อพี่น้องสิซูมเข้ามาให้เบิ่ง
ถามคุณพ่อดูตอนนักประดาน้ำเราอยู่นี่บ่
นักประดาน้ำเถอะบ่
ว่าตอนเพิ่นมางมหาเบิ่งน่ะพ่ออยู่บ่ตอน
บ่ผมไปเห็นผมโดนกันบึงตะไลเขาไล่ไปเบิ่งนางเบิ่งอยู่บ้านพุ่น
โอ้
คนนางเบิ่งอยู่บ้านพุ่นนางเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ้านพุ่น
ครับ
นี่มาสอบผมเคยว่า
ค่อยมา
ถ้าสิเว้าแล้วเนาะพ่อเนาะก็ เป็นปาฏิหาริย์อยู่ดิ
ครับครับเดี๋ยวหาเนี่ยผมก็เงินอยู่เลย
ปาฏิหาริย์ เงือดอีหลีมันไปซูนไปต้องเพิ่นก็จังค่อยได้มาตามความฝันมางุ่มเบิ่ง
ผมก็เงินอยู่ แมน ที่แล้วนี่ ผมก็เสียหรอก
ค่ะ
ว่าหลวงพ่ออยู่วัดบ้านนี่แหละว่าฝัน เอาหนูขึ้นจากน้ำเนี่ยว่าท่าน
อืม
โอ้อันนี้นี่มัน
เพราะว่าตอนนี้มันซอยมาเขาจะกด ไปเข่าฝันเทมเพื่ออีกว่าท่าน
ครับ
ว่าจะคนนี่ละ อย่าขึ้นบ้านอยู่น้ำหลายปีแล้วหนาวว่าท่าน พระเจ้าว่า
ครับ
พอดีเขาก็ไปน้ำผมอยู่บ้านหมดเลย
ครับ
น้ำหมว่า
เพราะว่าเป็นเจ้าของหน้าเด้
มาชี้จุดเพราะว่าผมเห็นเนี่ยนะ
โอ้
ผมเห็นผมเป็นควันนี่มันออกไป
ครับ
ผมเป็นลงไปเหยียบอยู่ที่แรกกันนะ
ครับ
ที่เจ้าตัดเนี่ยก็ไปจื้อได้เนี่ย เจ้าน้ำมันมาหัววัดชีนี่ละอย่าว่างนี่ละแต่มันไม่โคตรงหาไปเห็นบ้านเนี่ย
อืม
เขาก็เลยว่าจะขันขันก็แล้วแต่เด้อแต่ว่าแต่งให้มันดีเพิ่นเนี่ยผมเลยวางซี่เขาจะว่าไง
พ่อให้ถามแน่น เพิ่นคือมีความเสียคักแต่เสียว่ามันสิจมอยู่อีนี่เนี่ย คนคือเสียจนได้เอาแมคโครมาเสิที่พ่อ
สี่จุดได้ถือ
นะ
คือสี่จุดได้ถือแต่สินี่
เนาะ
ว่าก็ถือนะพวกผมก็เห็นนี่ตลอดนะผมมันอยู่นี่พศที่7
อืม
ผู้ฝันนั่นไหมจ้ะ
ผู้ฝันนั่นไหม
ผู้ฟันก็เก่งผมก็ว่าเก่งอยู่
ครับ
เนาะ
อืม
มาสี่จุดให้มางมอยู่นี่น่ะ
อืม
ผู้ผมก็ว่าเก่งกัน
เนาะพ่อเนาะ
เพิ่น
เก่ง
อืม
มีแนวสัมผัส
อืม
อันนี้พ่อนี่ก็ยังว่าเราเป็นคนพื้นที่หน้าอยู่นี่เรา
อืม
แม่น
เห็น
อืม
ผู้ฝันเจียว
แม่น
ผู้ฝันนั่นน่ะ
นี่สิ
ผู้ฟันที่ถือผมถือว่าเก่งอยู่เลย
คนบ่ได้อยู่นี่น่ะ
ครับ
ผู้ฝันเจียวถือว่าเก่งเนาะ
เมโคสองตัวเดี๋ยวตัว คนขึ้นงวดก้อนนั่นน่ะ
โอ้ครับ
มันขึ้นตรงนี้ เมโคสองตัว
ค่ะ
ไปขึ้นได้ แต่ผมก็ว่านสิเบิดบ้านนี่
ครับ
พอดีผู้มันเอาขึ้นไปมันก็ตายแล้วว่า
อืม
หลวงพ่อนี่มันก็ตายแล้ว
เจ้าวาดมันมาครับ
เจ้าอาวาส
เจ้าวัดวัดเก่า
วัดเก่านี่นะวัดป้านี่
อ๋อเพิ่นมรณภาพไปแล้ว
ค่ะ
มรณภาพไปแล้ว ก็ผมบ่มั่นใจว่าเขาเจ้าจะว่าฝันผมก็ตบปากแล้ว
เพิ่นมาหยอก
มาหยอกลูกกลางจ้าไปหาหมู
เพิ่นให้โศกเป็นจังบุญเนาะพ่อ
เอา คุณพ่อถือตัวเลขให้ลูกให้หลานนะใช่ล่ะ
เอา น้ำพอสอรถ
อืม
ครับ
นั่น
ฝากนะคุณพ่อครับฝากซื้อให้นะ
อืม ตัว215บ่พ่ออยู่ข้างล่าง
ครับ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 
อ๋อ แคปเลย
215อยู่ข้างบนนั่นก็อีกตั้งหากนะครับ
213โอ้ 513
อันนั้น 513
เนี่ยก็ใครเคียงกันด้วยเลย
ใกล้เคียงกันอยู่เนาะ
ครับใครเคียงกันอยู่
อันนั้นเป็นพระอาจารย์เพิ่นบอกไหมค่ะเพราะ
เพิ่นได้ยินพอออกไม่ออกเว้าแว่ๆว่าซั่น
พระอาจารย์ได้ยินตัวนี้ดิ
เนี่ยเขาโทรกันอยู่นี่แล้ววันเนี่ย
จ้า
อาจจะเป็นโทรคนกับประจักษ์
ครับ
อันนี้ละอยุ่นี่ละมันก็แค่แต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันเนาะ
ครับครับครับ แมน
อันหนึงเป็นสามอันหนึงเป็นสอง
แมน
นี่ละยังว่าดวงบ่คือกันเพิ่นว่าได้เลขตัวเดียวกันมาแต่ว่าแห่งได้ยินบ่คือกัน
นี่ละ
ได้ยินบ่คือกัน
แมนเพิ่นก็มาตกมาแตงมาตั้งยังอยู่นี่ละ ตั้งคนตั้งไข่เนี่ยวันเนี่ย
ครับ
โอ้เพิ่นมาตั้งคู่ตั้งค่ายอยู่นี่
ครับมาฟ้อนอยู่นี่ละพวกกันมาฟ้อนกันไร
โอ้
พวกส่งกันไร
บ่มีผู้ให้คือกากบ่หรอพ่อมีบ่
มาล่ำถวาย
นี่แต่หลวงพ่อนี่ละ หลวงพ่อวันใดบุนี่มา
มาสูนเล่าอยู่ติ
สูดลอยอยู่ขึ้นยังก็ละหมอปลายละอ้วกก็คือหมอปลายนั่นละ
อืม โอ
มานั่งนี่วัน
้ ครับ
คนว่าอยู่ซื้อนี่อยู่ซื้อนี่ก็ว่าสั้นละวันนี่ก็ได้
อืม
นี่เดี๋ยวก่อนดู
ก็มี
ห้วยปันคนปันบุญเนี่ยว่านนี่ไหม
ครับ
โอ้เพิ่นว่าอยู่ซื่อนี่ล่ะก็แม่นอีหลีแม่นบ่พ่อ
แม่นนี่ดีแม่นนี่ดีแง่กินก็บ่อึดก็เจ้าบ่
ครับ
ลงท่าน
กินอยู่นี่
ครับ
อ๋อ
ผู้กินก็กิน ผมก็จนคำพอดีแม่นอย่างนี้ว่านนี่
บาน บานนี้หลังจากมื้อวานไปแล้วเพิ่นเว้าว่าจังไดอีกต่อไปสิมีอีหยังอีกบ่พ่อ ต่อไปอีกมื้อสองมื้อหรืออาทิตย์หนึงหรือเดือนหนึงนี่
ผมก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ครับ
บ่ฮู้คือกันว่าสิใส่อีก
ครับ
เท่านั้นล่ะ
ครับ
ว่า
พ่อพันเลื่อมเนาะ
ครับครับผมบ่ลืมทุกเจียตัว
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
ครับครับครับ
ที่ให้รายละเอียด
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ะ
ครับ